สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เจอกับครูปุ๋ยนะคะในรายวิชาการงานอาชีพป.3 เราจะขึ้นหัวข้อนะคะสาระที่2เรามารู้จัก ผักสวนครัวกันค่ะเราเจอกันในคลิปที่3นะคะประจำวันที่8กุมภาพันธ์พุทธศักราช2565ค่ะเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ ดูนะคะพืชผักสวนครัวพืชผักสวนครัวคุณครูยกตัวอย่างมาดังต่อไปนี้ ผักสวนครัวนะคะหมายถึงพืชที่ปลูกเพื่อใช้ในการปรุงอาหารนะคะซึ่งสามารถแบ่งตามลักษณะ นะคะ ของการนำมาประกอบอาหารได้4ประเภทดังนี้ 1. เรามักจะเห็นนะคะ ผล นะคะผล ของผัก นะคะเข้าใจไหมคะผลของผักคือการเกิดมาโดยที่ออกผลเพื่อให้เรามาปรุงเป็นอาหารเช่นแตงกวา มะเขือเทศ พริกหวานนะคะ ที่เกิดงอกขึ้นมาเป็นลำต้นเลยใช่ไหมคะแล้วงอกออกมาเป็นผลเป็นลูกนะ เขาเรียกว่าผลเป็นอาหารใช้ผลเป็นอาหารเช่นแตงกวามะเขือเทศพริกหวาน 2. พืชที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหารพืชที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหารเช่นผักกาดขาวตำลึงผักคะน้าสะระแหน่ นะคะผักบุ้งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ 3. ใช้ดอกค่ะใช้ดอกเป็นอาหารเช่นกะหล่ำปลีดอกแค บรอกโคลีนะคะ ที่งอกออกมาเป็นหัวนะคะเป็นหัวหรือเป็นดอกนั่นเองนะคะเขาเรียกว่าดอกนะคะ 4. ใช้หัวหรือรากนะคะที่อยู่ใต้ดิน ที่อยู่ใต้ดินนะคะ ดอกจะอยู่บนดินใช่ไหมดอกจะอยู่บนต้นนะคะลำต้นทีนี้เขาบอกว่า ส่วนที่ใช้หัวหรือรากนะคะที่อยู่ใต้ดินเป็นอาหารเช่นหัวหอมใหญ่แครอทกระเทียม ขิง นะคะใช้หัวอยู่ ใต้ดินนะคะเช่นหัวหอมใหญ่แครอทกระเทียมและขิงนะคะและทีนี้มาดูใบงานคุณครูนะคะใบงานคุณครูจะฝากไว้ให้เด็กๆนะคะดูภาพ ว่ามันคืออะไรบ้างนะคะ คุณครูจะพาดูทีละอันนะคะ ภาพแรกคืออะไรคะคะน้า คะน้าทานได้ทั้งลำต้นและ ใบใช่ไหมคะมันฝรั่งทานได้ทั้งหัว แต่มันจะอยู่ตรงไหนคะใต้ดิน ดอกขจรดอกขจรจะขึ้นเป็นเครือเป็นเถาแล้วออกดอกใช่ไหมคะมะเขือเทศมะเขือเทศออกเป็นยังไงคะ ขึ้นตาม กิ่งของต้นมะเขือเทศ ดอกแค ดอกแคเด็กๆเคยเห็นไหมคะตามบ้านของเราดอกแคจะขึ้นเป็นต้นนะคะแล้วก็ ออกดอกสีขาวและสี แดงนะคะเวลา ดอกร่วงหล่นนะคะก็จะมีลูกสีเขียวๆเป็นฝักสีเขียวๆยาวๆนะคะก็เรียกว่าดอกแค ทีนี้มะระออกเป็นเครือค่ะเป็นเครือเหมือนต้นแตงนะคะเหมือนแตง มะระออกเป็นเครือแล้วออกลูกแบบนี้นะคะ ใบมะกรูดใบมะกรูดจะเป็นต้นเหมือนมะนาวแต่ลักษณะใบก็จะคล้ายกันและกลิ่นจะแตกต่างกันนะคะกลิ่นหอมคือของ มะกรูดไว้ทำอาหารแต่ถ้ามะนาวสามารถเอามาทำอาหารได้ไหมคะใบของมะนาวไม่ได้นะคะ ทีนี้ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวออกเป็นต้นเป็นเครือเหมือนแตงกวาเช่นกันค่ะ แล้วออกลูกเป็นถั่วฝักยาว ผักบุ้งจะอยู่ตามอะไรคะตามสระตามหนองถ้าเป็นผักบุ้งจีนเราก็ปลูกเองอยู่ในแปลงใช่ไหมคะ กินได้ทั้งต้นและใบลำต้นก้านและใบนะคะ ขิง ขิงเป็นตระกูลเดียวกันกับข่า นะคะเป็นตระกูลเดียวกับข่าออกต้นเป็นกอแล้วสามารถทานได้ทั้งลำต้นและก็หัวที่อยู่ใต้ดินนะคะ กระเทียมกระเทียม กระเทียมคือพืชเหมือนกับ ตระกูลเดียวกันกับต้นหอมนะคะต้นหอม มันจะงอกอยู่ใต้ดินนะคะแครอท แครอททานตรงอะไรคะหัวสีส้มๆใช่ไหมคะ การเกิดของเขาเกิดอยู่ใต้ ดินนะคะ อันนี้มาดูกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะกวางตุ้งกินได้ทั้งลำต้นเห็นไหมคะสีขาวๆก้านใบนะคะแล้วก็ใบสีเขียว ทีนี้พริกค่ะพริกเกิดจากอะไรคะลำต้นแล้วออกลูกมาเป็นผลของพริกนะคะดอกสโหน่ค่ะดอกสโหน่ ขึ้นเป็นลำต้นอยู่แถวแถวที่มันมีคลองน้ำนะคะมันชอบที่ชุ่มนะคะ ออกขึ้นมาเป็นต้นแล้วก็ออกเป็นดอกนะคะ เอามาทำเป็นไข่เจียวจะอร่อยมากเลย ทีนี้เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่า ผักผลไม้ที่อยู่ในนี้ ผักนะคะที่อยู่ในนี้ มันสามารถทานได้แบบไหน ทานได้ทั้งลำต้นใบเป็นหัวที่อยู่ใต้ดินหรือเป็นดอกนะคะ แยกออกทีนี้คุณครูแยกออกเป็น4ส่วนใช่ไหมคะทีแรก ดูตรงนี้ออกเป็น4ส่วนนะคะ ใช้ผลเป็นอาหารใช้ใบใช้ดอกใช้หัวที่อยู่ใต้ดิน ทีนี้เรามาแยกนะคะ ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหารอะไรบ้างเราก็ดึงลงมาตรงนี้ ใช้ผลและฝักเป็นอาหารเราก็ดึงมาตรงนี้ ใช้หัวที่มันอยู่ใต้ดินเราก็ดึงลงมาอันไหนบ้าง ใช้ดอกเป็นอาหารเราก็ดึงลงมา เด็กๆน่าจะทำได้กันนะคะ ทีนี้คุณครูอยากจะฝากไว้ ให้เด็กๆนะคะ ดึงเอาข้อความนะคะลงมาใส่ ด้านล่าง นะคะ ดึงเอาข้อความมาใส่ด้านล่าง แล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์นะคะ ครูจะเช็คให้คะแนนนะคะสำหรับคลิปนี้ครูฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ